คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการออกแบบโลโก้ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับสำหรับมือใหม่นะครับแบบพื้นฐานสุดๆเลยนะครับโดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Photoshop ในการทำนะครับไม่ยากเลยครับแค่เพื่อนๆทำตามผมเป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนเป็นแบบ step by step นะครับเพื่อนๆก็จะทำได้เลยนะครับจะมีวิธีการออกแบบโลโก้ยังไงนะครับเพื่อนๆขอไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปเว็บไซต์นี้เลยครับ1001font.com นะครับคือเว็บไซต์นี้นะครับเข้าไปเว็บไซต์นี้นะฮะจะมีฟอนต์ให้เพื่อนๆเลือกไว้เยอะเลยนะครับพี่น้องสามารถเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับลองดูว่าฟอนต์ไหนเจ๋งไม่เจ๋งนะครับนี่ผมคลิกให้ดูนี่นะครับสมมติ ผมจะใช้ตัวย่อของผมนะครับในการทำเป็นโลโก้นะครับจะบอกเพื่อนๆไว้ว่าโลโก้เนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์นะครับถ้าใครเห็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยก็คือให้เขานึกถึงเรานะครับโลโก้เนี่ยมันเป็นแค่สัญลักษณ์นั่นเองนะครับเราก็ดูสมมติผมเอาคำว่า B T รอมันแป๊บหนึ่งนะครับนี่มันก็จะมาเลยนะครับพิมพ์ B T ปุ๊บนี่ออกมาเลยนะครับนี่ มันก็จะมีว่า ฟอนต์ให้เราเลือกนะครับว่าเราชอบแบบนี้ไหม นี่การดีไซน์แบบนี้ไหมถ้าเราไม่ชอบเราก็ไปที่หน้าที่2นะครับฟึบนี่มันก็มีให้เลือกเลยนี่หน้าที่2มีเพียบเลย นะฮะนี่มีฟอนต์ให้เลือกเยอะเลยนี่ ผมขอดูก่อนเอาแบบที่ผมชอบดูก่อนอันไหนเจ๋งๆนะครับนี่ นี่นะครับ สมมุติผมชอบตัวนี้สมมุติผมชอบตัวนี้ ผมก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดนะครับหรือถ้าใครจะ ให้กำลังใจเขาเราก็ donate บริจาคเขาได้นะครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ คลิกก่อนหนึ่งที่ฟึบนี่ แล้วผมก็ กด เซฟไปเลยนะครับเมื่อเซฟแล้วมันก็จะเข้ามาในไดรฟ์เรานะครับนี่เราลองดูฟึบ นี่เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ นี่ เราก็แตกซิปก่อนนะครับโดยคลิกขวานะครับ Extract here นี่นะครับ แตกซิปมาเสร็จมันจะมีคำว่า โอโจโรโรเนี่ยนะอันเนี้ยที่ผมโหลดมาเนี่ยโอโจเนี่ย จริงๆเพื่อนๆก็เวลาแตกซิปนะครับสร้างอะไรสร้างโฟลเดอร์ให้มันอยู่มันจะได้ไม่กระจัดกระจายเหมือนผมนะครับอันนี้ผมรีบทำแบบเร็วๆนะฮะอันนี้ ก็เพื่อนๆก็ double click เข้าไปตึ๊บๆนี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปฟึบมันจะมีคำว่า install ตรงนี้นะครับ ใหม่นะฮะดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บนี่มันจะมีคำว่า install เราก็กด install ตรงนี้ได้เลยนี่กด install ปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มันก็ทำการ install ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ X ปิดง่ายไหมครับโหลดมาใช้แล้วนะครับนี่สมมติแล้วเราก็มาเปิด Photoshop เข้ามา จำชื่อให้ได้นะครับ OJOL นะครับ OJOL นะครับ ผมจะออกแบบนะครับโดยที่ไปที่ไฟล์ก่อนเลยนะครับทำหน้ากระดาษของเราก่อนนะครับตรงที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ new ปุ๊บ นี่แล้วเราก็ตั้งไซส์ขนาดนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะ ขนาดผมเอาความกว้าง 1,000 ความสูง 1,000 resolution แค่ 72 นะครับผมทำเป็นไซส์สี่เหลี่ยมจัตุรัสจึ๊บกด create นี่ รอแป๊บนึงนะครับมันก็ทำการเข้ามาให้อยู่นะฮะ เมื่อเขาเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ โดยใช้ตัวนี้ นี่เห็นไหม เราก็สามารถพิมพ์ได้ด้วยปุ๊บคลิกหนึ่งทีนะครับ พิมพ์ B ไม่เปลี่ยนสี กดสีกันตรงนี้ใส่สีดำก็ได้ B T ผมใช้ชื่อ BT นะฮะสมมติ BT ใหญ่ๆหน่อย วิธีกดขยายใหญ่ก็กด Ctrl T นะครับนี่เอาใหม่นะครับ กด Ctrl T ก็คือขยายนะครับตรงนี้เราก็ดึงมุมได้ นี่เห็นไหม นี่ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมเปลี่ยนฟอนต์ผมก็เลือกงี้ลากคุมเหมือน Word เลยครับแล้วก็ไปคลิกตรงนี้ นะครับเราลองพิมพ์ดูเมื่อกี้ O ใช่ไหม O J นี่มาแล้ว นี่เห็นไหมเจอแล้วนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่ เห็นไหม นี่ เลือกเลยปุ๊บนี่ก็เข้ามามันจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหมก็ได้โลโก้แล้วง่ายไหมครับยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับควรมีสีสันนิดนึงนี่ตรง background เนี่ยเราจะใส่สีเข้าไปนะครับผมก็ double click ปลดล็อกมันก่อน2ทีนะครับตรงนี้ นี่ผมก็ double click ปลดล็อกก่อน2ที1 2ปุ๊บ มันก็จะถามตรงนี้เรากดโอเค เราจะใส่สีอะไรดี ไปคลิกตรงนี้ใส่สีอะไรดี คลิก1ทีแล้วเราก็เลือกผมเอาสีส้มแล้วกันนะจะได้ดูแบบว่าดูสดใสหน่อย นะครับ นี่เอาสีส้มมา แล้วแต่ความชอบเลยนะครับนี่ผมเอาสีส้มนี้กดโอเคปุ๊บอ้าวแต่มันยังไม่เทสีใช่ไหม มันมีตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ นะครับมันจะมีคำว่า Paint Bucket Tool นะครับตรงนี้ คลิกก่อนเลยหนึ่งทีฟึบนี่ นะครับเราก็เทไปได้เลยปั๊บนี่ก็จะได้สีส้มมานะครับ มาได้สีส้มมาตัวหนังสือผมว่าผมชอบสีขาวมากกว่าตรงนี้ BT ผมก็ไปเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีขาวผมก็เอาเมาส์เนี่ย ตัว T เนี่ยลากคุมเหมือนเดิมปุ๊บแล้วผมก็ ไปเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วยนะครับตรงนี้ นี่นะครับคลิกหนึ่งทีนะครับแล้วผมก็เลือกสีขาวได้ นี่มาแหละเห็นไหมปุ๊บมันก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับเมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับนี่มันก็จะได้มาอย่างนี้ นี่ตรงฟอนต์ตรงพูดถึงตรง background เนี่ยผมอยากให้มีวงตรงนี้นิดนึงเพื่อจะขับให้ตรงนี้มันเด่นๆขึ้นนิดนึงนะฮะผมทำ gradient ได้นะครับตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งทีปุ๊บ แต่สีส้มนิดนึงแต่ว่าให้มันส้มจางๆนิดนึง ฟึบนี่นะครับมันจะเป็นสีสองสีนะครับส้มเข้มกับส้มจางตรงนี้เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับนี่ไปตรงนี้แล้วก็ไป gradient tool นะครับนี่ แล้วไปเลือกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ มันจะมีตัวนี้อยู่นะครับผมเลือกตัวนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ปุ๊บนี่แล้วผมก็ดึงเลย ไม่ไป ดูดิผมเลือกผิดแน่เลย นี่ใช่ต้องเลือกผิดต้องเลือกตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ผมเลือกผิดขอประทานอภัยประทานโทษด้วยนะครับนี่ ให้มันสว่างตรงนี้นิดนึง มันก็จะได้ตรงนี้นิดนึงนะครับส่วนตัวอักษร BT เนี่ย ผมใส่ขอบให้มันดูเด่นขึ้นนิดนึงดีกว่านะครับโดยที่ไป layer นี้นะครับคลิกไปที่ layer นี้นะครับแล้วเราก็ไปที่คำว่า FX นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า stroke นะครับ กด1ทีนะครับนี่แล้วก็จะมีให้เราเลือก color นะครับว่าเราจะเอา stroke สีอะไรนะครับตรงนี้นะฮะเราเลือกตรง color นะครับ คลิกมาเสร็จนะครับนี่เราก็เลือก นี่เราก็กด ผมชอบอย่างนี้สีนี้ก็กดโอเคเข้าไป เราความไซส์ชอบใหญ่ไหมนี่ผมเอาขนาดแค่นี้พอ ไม่ต้องใหญ่มากนี่ขนาดนี้เสร็จกดโอเคมันก็จะเสร็จแล้วนะครับ แต่ผมอยากจะได้ลูกเล่นในตัวอักษรนิดนึงทำง่ายไปที่ FX เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ปุ๊บมันจะมีคำว่า bevel and emboss นะครับตรงนี้คลิกก่อนเลยหนึ่งทีฟึบ เนี่ยจะขึ้นหน้านี้มานะครับ มันขึ้นหน้านี้เห็นไหมมันจะมีคำว่า depth นี่เราลองปรับดู ชอบแบบไหนตามสบายเพื่อนๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับนี่ผมปรับไซส์นี่ เห็นนะ แค่นี้ก็จะดูแบบ มันดูมีมิติเลยเห็นไหมครับนี่ความเบอร์ของความเป็น3มิตินี่ ปึ๊บนี่ถ้าเราจะใส่เงา มันก็จะมีคำว่า drop shadow ตรงนี้นี่เราก็ใส่เงาตรงนี้ได้ drop shadow นี่เห็นไหม นี่ใส่เงาได้เห็นไหม drop shadow นี่ เอียงซ้ายก็ได้เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ ดูเป็นเงานิดนึงเนี่ยเสร็จแล้วเรากดตรงนี้นะครับตรงนี้คือองศานะครับตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วเรากดโอเคปุ๊บนี่เราจะได้มาเห็นไหมดูดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับแล้วเราก็บอก เขียนบอกแบรนด์เราหน่อยตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ได้นะครับบางให้เป็นเขาเรียกอะไรให้เป็นที่จดจำนิดนึงนะครับเพราะถึงแม้เป็นสัญลักษณ์ ให้เขาเขียนชื่อเราหน่อยหนึ่งอ่ะผมเขียนบุญแต่งสอนแต่งภาพแล้วกัน นี่นะครับนี่เสร็จแล้ว เอาตรงไว้ตรงกลางนี่เลยปุ๊บ นี่นะครับนี่เห็นไหม ปุ๊บ นี่ลากคุมเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆง่ายๆคือคลิกนี่แล้วเราก็เลื่อนนี่ได้เลย นะครับผมเอาเป็นฟอนต์ง่ายๆแล้วกัน ฟอนต์ธรรมดาเลยเดี๋ยวมันจะไปแข่งตรงนั้นเอานะครับ เอาเป็น ฟอนต์ ทางการเลย นี่ ปุ๊บนี่นะครับนี่ เห็นไหม เราก็จะได้ฟอนต์ละนี่ไม่ยากเลยใช่ไหม นี่ วางตรงนี้ ไอ้ที่ขยับขยายเนี่ยครับสมมติผมเลือก BT เนี่ยผมอยากขยายมันใหญ่เนี่ยถ้าใครไม่กด Ctrl T ตรงนี้ใช่ไหมสามารถไปที่ตรงนี้ได้นะครับ Edit นะครับมันจะมีคำว่า Free Transform ตรงนี้นี่นะครับคลิกได้เลยนะครับแล้วเราก็ขยายได้นี่ นะ นี่ เสร็จแล้ว นะครับเราก็เซฟออกมาเป็น JPEG นะครับเราก็โลโก้ของเราไปไว้ตรงไหนก็ได้ Save as นะครับแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลเป็น JPEG ปุ๊บเราก็ไปวางได้เลยนะครับ โลโก้บุญแต่งแล้วกัน เสร็จแล้วนะฮะอันนี้แบบง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไว้ด้วยนะครับหากมีข้อสงสัยยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอหรือจะเข้ามาคุยกันด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับใน Facebook บุญแต่งโฟโตกราฟีหรือบุญแต่งสอนแต่งภาพได้นะครับหรือเข้ามาคุยใน LINE @บุญแต่งด้วยเช่นกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ